วันนี้ผมพามาเช็ครถ Camry รถสไตล์ผู้บริหารปลดประจำการที่ราคาสุดคุ้มอีกหนึ่งคันนะครับ อยู่กับ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี ได้ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ สีเทาคันนี้กับราคาค่าตัวขายเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผู้ชมนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตลอดอายุสัญญา คันนี้ครับไฟหน้าได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ หลอดลูกแก้วใสๆสวยๆแบบนี้นะฮะ รับประกันโครงสร้างว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ไฟหน้าสามารถตั้งเป็นออโต้ได้เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ มาพร้อมชุดไฟตัดหมอกซ้ายขวาคู่หน้าเลยนะครับ กระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถคันนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และยังให้เซ็นเซอร์ blind spot มาด้วยนะสำหรับเซ็นเซอร์เตือนมุมอับนั่นเองนะครับ ด้านในนะฮะคุมโทนมาเป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยแบบนี้เลยนะครับ ใหม่ๆตึงๆ เหมือนพี่ออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมาเป็นสีดำเงา piano black แบบนี้สั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ เข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตครับ พร้อมจอแสดงผลตรงกลางเป็นแบบดิจิตอลนะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสิบแปด กิโลเมตร ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กรองไมล์นะครับ มาพร้อมระบบจอเครื่องเสียงทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะฮะ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ อยากสอบถามอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ทักเข้ามาได้ที่รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินตอบให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ